สวัสดีครับโซ่ครับ
สวัสดีครับแซ่ครับ
ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่สระแก้ว อากาศร้อนโคตรโคตรเลยนะครับกลางวันร้อน แบบ
อืม
ร้อนแบบว่าสุดยอดแต่โชคดีที่มีลมนะครับ
นานๆมาทีบ่น ผมอยู่นี่ทุกวันเห็นแบบตากแดดอย่างเงี้ยทุกวัน
ก็ก็นานๆก็มาทีสองสามทีก็มาทำไร่ทีมาช่วยน้องแซ่ก็ทำไร่
สำอาง
แต่วันนี้ช่วงนี้ร้อนมากแบบไม่อยากตากแดดมากกลัวฝ้าขึ้นแบบว่า ช่วงนี้เข้าไป
ตั้งแต่ไปทำคลินิกมานะหืมสำอาง เมื่อก่อนเห็นลุยนู่นลุยนี่
คนเราก็อยากหล่อบ้างเนาะ ก็ไม่มีอะไรเออเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปจับปลากันนะครับ
ใช่ปลาเยอะมากช่วงนี้
เดี๋ยว อาจจะถ่ายดูก่อนว่ามีอะไรก็ล่าปลาปกติครับ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทอดแหหรือจะทำอะไรดี
อืมปลาบอบอนี่เด็กก็ปลาดุกเยอะ
ใช่บ่อนี่เดี่ยเยอะเลี้ยงที่หลังเราแบบ
โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ก็ใกล้ถึงสงกรานต์แล้วนะครับตอนนี้ก็ร้อนมากเออแล้วก็นี่ ใครอยากซื้อเสื้อไปเล่นสงกรานต์สวยๆนี่เต็มเลยนะครับ
ขายของอีกแล้ว
อุดหนุนผมได้นะครับ อยากซื้อก็แอดมาที่ไลน์ไลน์อะไรนะน้องแซ่
แต่เสื้อสวยนะครับ B O Z O A M I N นะครับ ไลน์ โบโซอามีนะครับ
ยังจำแม่นช่วยขายของได้ โอเคก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว
ซื้อเยอะนะ
ขอตัวไป กินอะไรก่อนนะหิว
จะบอกว่าตั้งแต่ไปทำคลินิกมานะสำอางตากแดดนี่ตากแดดหน่อยกลัวฝ้าขึ้น สงสัยกลัวไม่มีลูกค้า <laughs> ผมอยู่นี่ตากแดดตลอดเลย โอเคครับก็ไม่มีอะไรก็มาทักทายนะเฉยไปละ